สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเฟรม PLF นะครับผม วันนี้ก็มีเรื่องให้ว้าวุ่นอีกแล้วนะครับ กับการ เซอร์วิส G ยี่สิบ M สามสี่ศูนย์ ไอ รถในฝันผมอีกแล้วนะอีกคันหนึ่งนะก็ต้องบอกว่า G ยี่สิบ มาอู่ PLF เยอะมากจริงฮะ ต้องเข้าใจ คือโดยเฉพาะ เอ็ม สามศูนย์ ไอ เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อกันแล้วว่าให้มาทำที่เรานะครับผมก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าทำยังไงกันครับผม เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้เจ้าของได้ทำการเปลี่ยนเบรก M-Pearl แล้วนะครับอย่างสวยเลย ครับหน้า สามเจ็ดศูนย์ หลัง สามสี่ห้า นะครับ น่าจะเปลี่ยนจากศูนย์มาดูท่าแล้ว แจ่มครับแจ่มแจ่ม เดี๋ยวเราทำการ ถอดแผ่นใต้ท้องนะครับ จะได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้นะครับผม นี่ได้เวลาเอาอ่างเครื่องออกแล้วนะครับ เอ้ย อ่างเกียร์ เดี๋ยวมาดูความสกปรกในอ่างเกียร์กันดีกว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเค พอได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เกียร์ยังใสนะฮะนี่ ดีแล้วครับ เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ จะดูส่องกันดิว่า ก็มีนะครับ ก็มีเศษของพวก แม่เหล็กนะฮะที่เห็นนะฮะ เห็นแม่เหล็กเห็นไหมนั่นนะก็จะมีเศษผงเหล็กอยู่บ้างนะครับผม อันนี้เป็นอ่างเกียร์ แซด เอฟ แปด แท้นะครับผม ของแท้นะครับ ก็แกะมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวใส่แทนเข้าไปที่ อันเดิมรถนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของอ่างเกียร์แท้นะครับ ก็คือจะมีตัวของน็อตมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้น็อตซ้ำนะครับ ทั้งน็อตธรรมดานี่ลวงมาแล้วนะฮะ แล้วก็น็อตรูถ่ายนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะจะมีน็อตรูถ่ายด้วย อ่านะฮะจะคนละทรงกันเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีเปลี่ยนให้หมดทั้งชุดนะครับ ไม่ได้ให้ของเดิมเลยนะครับ เราเปลี่ยนใหม่หมดทุกอันนะครับผม เห็นแล้วใส่อ่างเกียร์เข้าไปแล้วนะครับ นี่เรากำลังเติมน้ำมันเกียร์นะครับนี่เราสตาร์ทรถแล้วนะครับ เพื่อเติมน้ำมันเกียร์รอบที่สองนะครับ เพื่อให้มันเต็มทางระบบจริงๆนะครับ
A few moments later.
เสียงสุดยอดครับ สมเป็น เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ X-Drive นะฮะ โอเคครับ อันนี้ส่งรถเรียบร้อยครับผม เจ้าของเอาไปใช้สบายใจแล้ว